I mine.
เมาอะตอนเนี้ย
คู่เดทเธอไงอุเจ
พาผู้ชายมาเจอตั้งแต่วันนี้
อุเจ
ทุกคนดู วันนี้คือวันที่ปอกำลังจะเอาเฝือกที่จมูกปอออกแล้วนะคะทุกคน
อ่าเจ็บนิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ
เห็นแค่นี้เราก็สวยแล้ว สวยแล้ว รู้สึกเหมือนเมาอะตอนเนี้ย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เจ็บปะ
แล้วเดี๋ยวจะเมาอย่างไร
เมาเหรอ
เดี๋ยวนั่งรอที่โซฟาสักครู่นะคะ
ไปกิน กินข้าวอะไรปะ หิวไหม
อ๋อ
โอ้ยเพื่อน
ไม่ชอบเจอ
ฉัน
Oh my god nice to meet you แบบตื่นมาสองสามรอบแล้วก็
ตื่นมาสองสามรอบ อืม เออ เจ็บไหม
ไม่เจ็บตอนนี้ต้องระวังนิดนึงแต่ไม่เจ็บ
อืม อืม อ่า เดินดูทางด้วยนะคะ ตื่นมาก็ซ่าเลย
คุณบอกให้เราเดินเยอะๆอะ
เออ
นี่เริ่มปวดแล้วนะเอาจริง
เริ่มปวดแล้วอ่ะ วันนี้มีผู้ชายนำนะคะ
โอ้ยหล่อมากเลยอะ
เห็นไหมล่ะ คู่เดทเธอไงอุเจ Hi say hi to camera ได้นะ
วันที่น่ากลัวแหกมากที่สุดตั้งแต่มาคือพาผู้ชายมาเจอตั้งแต่วันนี้
อุเจ สงสารเพื่อนจัง อุตส่าห์มีผู้ชายมารับ แต่ดัน
มาวันหน้าแหก
ยังไง
เรามากิน
ซุป
ซุปไก่โสมกันนะคะ ยังรู้สึกอาเวทอยู่นิดนึง ระบมระบมนิดนึงยังไม่ได้ปวดอะไรขนาดนั้นนะคะ คุณป้าน่ารักมาก คุณป้าบอกว่าอย่างเงี้ยต้องกินอย่างงี้
<laughs> ใช่ อันนี้ก็คือมีข้าวอยู่ระวังระวัง
เหรอ อยากกินกิมจิมากเลย
กินไม่ได้ค่ะ โนโนนะจ๊ะ
ใครมาทำโรงพยาบาลบานโนบากินะ ต้องอยู่ตรงนี้เองเลี้ยวมานิดนึงปะ
ใช่
เมนูนี้คือสุดยอด ออกจากโรงพยาบาลแล้วปอก็มา straight มาที่นี่ อร่อยมาก คล่องคอดีอะเพราะว่าพอทำเสร็จแล้วอะเราจะแสบคอนิดนิดนึงทุกคนอะไม่นิดเลยแหละแสบเลยอะแสบยิ่งกว่าโควิดอีกอะ วันนี้ดูสวยอะเดี๋ยวรูปแล้ว ดูอย่างนี้แล้วอะดูดูโอเคใช่ปะ
เออ ได้อยู่สวย ไม่ได้อยู่สวย กูรอแล้วเนี่ย
กินข้าวกินอะไรได้หมดเลยแค่รู้สึกมึนๆเฉยๆแบบเออเอออะซึ่งปกติเป็นคนเอออยู่แล้วไงพอ
ปกติ
พอได้โดนยาก็เลยเออยิ่งกว่าเดิม
หนักเลย
<laughs> เดินไม่เป็นเลยพยาบาลแบบเตือนมาว่าอย่าเพิ่งกินข้าวอาจจะมีอ้วกหรืออาเจียนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอกินข้าวได้ปกติเลยข้าวอาหารอร่อยรสชาติดีแต่แสบคอนิดหนึ่งแต่คือเป็นเรื่องปกติหรือกูยังเมายาเขาอยู่อะเขาเลยกูเลย
พูดอะไรก็ไม่รู้
เขาทำยังไงอะที่เขาทำหัวใจ เนาะ
เออ
น้องฝนนะคะ ล่ามจาก Beauty Surgery นะสั่งซื้อน้ำเรียกว่าอะไรนะน้ำฟักทองมาให้เขาจะช่วยอะไรอะคะ
น้ำฟักทอง อันนี้มันจะช่วยพวกน้ำฟักทองเขาจะช่วยในการแบบลดบวมด้วยค่ะใช่แต่กินเยอะๆไม่ดีนะคะเดี๋ยวตัวเหลือง
อืม อ้าวเอามาสักกล่องใหญ่ไม่เป็นไรน่ารักมากขอบคุณนะคะดูแลดีมาก
ใช่
แล้ว pineapple อ่ะ
Beauty Surgery Pineapple ก็ช่วยนะเออเห็น
ช่วยป่ะได้ค่ะไม่แนะนำให้กินพวกอาหารเผ็ดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะอาหารร้อนอาหารร้อนอาหารดองอาหารทะเลช่วง
อาหารดอง อาหารร้อนก็ไม่กินเหรอ
คือแรกๆอย่าเพิ่งกินเพราะว่ามันเขาสามารถแบบเวลาร้อนมาก
อ้าวจัดไปทั้งเป็นซุปอย่างเงี้ย
ๆจัดไปแล้วไม่เป็นไรแต่คือส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องเลยเพราะเพราะว่าบางทีมันร้อนมากๆใช่ไหมคะน้ำมูกเราสามารถไหลออกมาได้
<laughs> มาเป็นพ่อหม้อร้อนเลยนะ อ๋อ สมมติถ้าเกิดกินแอลกอฮอล์แล้วจะเป็นยังไง
แล้วแต่เคสทีเขาแบบ
จมูกหลุด
สองมันจะอักเสบใช่
กินเลยดีแล้วขนาดนี้มึงบินมาผ่านเกาหลีมึงต้องอดให้ได้แค่หนึ่งเดือนนะคะ
ใช่
saranya คะ
ยาที่เกาหลีนะคะเขาก็จะจัดให้เป็นชุดเลยค่ะแล้วก็จะเขียนบอกด้วยว่ามีเช้าเย็นเพื่อความสะดวกของตัวคนไข้เองเราไม่ต้องมานั่งจำว่ายาตัวนี้ต้องกินตอนไหน
บอกเลยว่าแสบคอจริงๆนะคะคือทางพี่เจนนะคะ Beauty Surgery เขามีเป็น Travel Pack เป็นแบบ Essential Pack มาให้ปออย่างนี้อยู่แล้วเนาะและเขามีสเปรย์ฉีดคอมาให้ด้วยเพราะว่าแสบคอจริงๆช่วยมากๆเลยนะคิดมาให้ดีมากๆเตรียมมาให้เลยมากๆ life saver มากๆนะคะนี่ทุกคนจมูกปอจะเป็นแบบนี้ I don't know how it's gonna turn out but hopefully it looks good ทุกคนว่ามันสูง วะมันดูสูงปะทุกคนซูชิที่นี่น่ากินมากแต่ยังไม่รู้จักความสดนะคือปองง มันมาเป็นเซตค่ะอันนี้ประมาณอันนี้บดนี่นะคะเป็นเซตมากับเส้นโซบะด้วยแล้วก็มิโซะซุปด้วยนะราคาประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็พอๆกันนะเป็นประเด็นคือร้านนี้ใกล้บ้านมากๆเดินมาไม่ถึงสิบนาทีเนาะ
ห้านาทียังไม่ถึงเลย
เออ บางที่เขาบอกว่า ทำจมูกมากินกินปลาดิบไม่ดีแต่บางที่ก็บอกว่าดี
เธอชอบส่วนไหนสุด
ที่เวลาชิ้นอย่างเงี้ยโอโทโร่อะที่ซิดนีย์อะขายชิ้นละแบบสามร้อยกว่าบาท
ชิ้นเดียว
สามร้อยเออสามร้อยบาททุกคน ที่นี่สามร้อยนี่คือเกือบได้ทั้งเซตหนึ่งเซตแล้วอะ ทุกคนแล้วเขามีเครื่องดื่มมาให้ด้วยไอ้เหี้ยถูกเกินไปอ่ะเรื่องจริงปะเนี่ยราคานี้คือดีมาก ร้านนี้นะคะเด็ดมากจะต้องมากันนะที่นี่ผมไม่อยากเชื่อว่าปอจะมีความมั่นที่แบบมาเดินข้างนอกด้วยหน้า อย่างนี้ได้จริงแต่ที่นี่คือแบบเหมือนเป็นเรื่องปกติมากใช่ไหมเออแต่ตอนแรกปอไม่คิดว่าปอจะกล้าเว้ยแต่ปออันด้านะคะช่วงนี้ ปอเริ่มอ่อมแล้วนะคะเริ่มรู้สึกแบบปวดปวดที่หูนิดนึงแล้วก็แบบระบมระบมที่จมูกนิดนึงนะคะแต่ปอจะบอกว่าตั้งแต่ปอผ่าตัดจมูกเสร็จใช่ไหมตั้งแต่ทำจมูกเสร็จอะปอพักประมาณแบบสองชั่วโมงแล้วปอก็เดินออกมาช้อปปิ้งเดินกินข้าวทั้งวันเลยนะทุกคน ซึ่งปอก็อึ้งอยู่นะว่าเฮ้ย ผ่าทำจมูกแม่งชิลอะนึกออกปะปอไม่คิดว่าปอจะออกมาทำอย่างนี้ได้แล้ว อยากจะมาอัปเดต quickly นะคะ จมูกที่ปอไปทำมาเมื่อวานนะ เมื่อคืนปอนอนหมอนสูงนะ นอนแบบ feel ประมาณเนี้ยไม่สูงมากไม่ได้ต่ำมากเอาจริงบอกเลยว่านอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมากไม่ได้เจ็บไม่อะไรเกี่ยวกับที่ทำอะไรนะ แต่รู้สึกแบบคอแบบคันคอปากแตกคอแห้งเพราะว่า เหมือนตอนนี้เรายังหายใจไม่สะดวกตอนเรานอนใช่ไหมคะแต่คือปออยากจะเพื่อนมาดูหน้าของปอตอนนี้นะคะ นี่คือวันที่สองนะ แล้วปอเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยนะคะ ทุกคนมันไม่ได้ช้ำไม่ได้บวมแบบ อย่างที่ปอคิดไว้อย่างนั้นเลยอ่ะดูดิ สภาพเหมือนปอตื่นปกติไม่ได้เหมือนไปทำจมูกมาเหมือนเห็นภาพรีวิวที่อ่านมาเหมือนกับเขาตื่นมาแบบตาปูดตาเขียวไปโดนซ้อมอะไรทุกคนแต่ปอคือแบบ เฮ้ยโอเคอยู่เลย
เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ แกะเทปหน้าจมูกให้นะคะ
ที่หายใจไม่ออกนี่คือเป็น part of it ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นแบบว่าเหมือนข้างในมันบวมอะค่ะ เพราะว่าเราปรับโครงสร้างทั้งหมดเลย
อ๋อ
ก็จะรู้สึกอึดอัดในช่วงแรกสามวันแรกค่ะ
มาเช็ดแผลทำความสะอาดกันแล้วนะคะรอบต่อไปที่เราจะมาที่นี่คือตัดไหมเฮ้ยขอบตาแอบช้ำขึ้นนิดนึงเนาะ มันช้ำต้องจะต้องไปเดินต่อแล้วจะได้หายช้ำตอนแรกวันนึกว่าเขายัดสำลีเข้าไปข้างในเพราะมันเหมือนกับหายใจไม่ค่อยออกเราจะไปอีแทวอนกันเลยนะคะไปเดินเล่นกัน นี่คือออฟฟิศของเราในวันนี้ ชิลๆสบายๆแล้วก็มาถึงอีแทวอนกันแล้วนะคะ เย่สังเกตได้เลยนะที่นี่คือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากเปรียบเทียบกับตรงแถวกังนัมนะแบบ
ฮัลโหลเช้านี้เป็นยังไงบ้าง
ออกมา วันที่สองใช่ไหม
<laughs> ใช่วันที่สอง
วันนี้น่าจะบวม
ใช่วันนี้หน้าอวบอิ่มสุด
ตอนนี้ปอบอกพี่ได้ว่าหน้าเหมือนเอลอะวันเนี้ย หน้าแบบไม่ใช่เราแล้วอะแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เขียวมากแต่บวมเฉยๆเนาะ
ใช
ชอ่บที่นี่มากเลยทุกคนเป็น feel แบบมีอะไรแบบ อ่ะเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ผสมกับอู่รถนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเดินไปจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
เป็นไงบ้าง เอออย่าโดนแดกมากนัก
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ยน้ำมูกไหลอ่ะ ทุกคนที่นี่มันมีความ random อย่างนี้เลยที่ปอชอบมากๆที่มันมีแบบมีเสน่ห์มากๆคือมันจะมีตึกอะไรแบบนี้ผสมกับตึกอย่างนี้เว้ยเป็นแบบมีสไตล์ขึ้นมา เก๋มากเขาเรียกที่นี่กันว่า Brooklyn of Seoul นะคะแล้วคือปอแบบเออแม่งคล้ายๆจริงๆแบบมันมีความแบบ มีเสน่ห์มากๆควรจะมาเดินกันมาเที่ยวกันที่นี่นี่คือครั้งแรกที่ปอมาที่นี่ตั้งแต่ปอเคยมาเที่ยวเกาหลีเลยนะเพื่อนแนะนำให้มาอยากจะให้เพื่อนๆดูผิวหน้าคนที่ไม่ได้ล้างหน้ามาห้าวันนะคะปอไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคือแค่แบบเอาสำลีเช็ดหน้าด้วยน้ำเปล่าแค่นั้นเลยนะ ปอเซอร์ไพรส์กับผิวปอมากๆเพราะว่าปอเป็นคนที่อย่างน้อยอาจจะต้องล้างหน้าทุกวันเป็นคนชอบล้างหน้าเพราะงั้นรู้สึกแบบเป็นคนหน้ามันไงเนี่ยปะถ้าเกิดไม่ล้างหน้ามันจะรู้สึกแปลกๆแต่ผิวยังเป็นอย่างนี้เลยทุกคน ตั้งแต่ปอทำจมูกมานะคะปอดื่มโพซี่วันละหนึ่งซองตอนท้องว่างทุกวันเลยนะคะอันนี้ปอปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าปอดื่มได้นะคะเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดทำจมูกหรือทำศัลยกรรมอะไรมาต้องอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าดื่มได้หรือเปล่าแต่ปอถามแล้วปอดื่มได้เนอะยังใสสิวไม่ขึ้นเลยนะทุกคนปอแบบอึ้งมากๆมากๆที่แบบ ขนาดไม่ได้ล้างหน้าสิวยังไม่ขึ้นนะตัวนี้สามารถไปสั่งกันได้ที่ ไลน์ at Posy Skin เลยนะคะราคาหนึ่งกล่องห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีด้วยนะคะและตอนนี้มีโปรแถมแก้วถ้าคนไหนสั่งเกินสามกล่องได้ฟรีไปเลยนะทุกคนดู <laughs> พอพี่ได้ถ่ายรูปนี้นะ
กลัวมันเป็นอะไรกลัวมันตายแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรปะวะ
วันนี้คือวันที่ปอกำลังจะเอาเฟือกที่จมูกปอออกแล้วนะคะทุกคนรอไม่ไหวแล้วที่จะเอาเฟือกออกจริงเพราะว่า มันรำคาญมันรำคาญมันเหมือนกับมีอะไรแปลกที่หน้าตลอดเวลาเนี่ยแล้วปอเป็นคนชอบล้างหน้าล้างหน้าก็ไม่ได้วันนี้เราจะเห็นจมูกจริงๆของเรานะคะว่าทำออกมาแล้วหน้าตาออกเป็นยังไงนะ exciting day แน่นอนนะคะนี่คือ outfit of the day ของเรานะคะ street street เท่ๆสไตล์สาว จมูกใหม่ outfit ของเราวันนี้ซื้อที่เกาหลีหมดเลยนะ <laughs> ไม่มีคนไหนที่เอามาจากซิดนีย์เลย
วันที่รอคอย
ตื่นเต้นเลย อยากจะเกาข้างในจมูก
ใช่
คันบ่นกับพี่อาด้ามาหลายวันว่ามาคันข้างใน
โอ้ย คันเอออยากจะเอาออกอยากจะออกมีการเร่งเขาด้วยนะ
อยากจะเอาออกอ่ะ เห็น
แล้วคือมาก่อนเวลาด้วยนะ อยากถอดจัดอะ
เราจะไปฉายแสงลดบวมกันก่อนนะ
รู้สึกยังไงอะ ร้อนเย็น
ไม่รู้สึกอะไรเลย
คือยังทำจมูกเนี้ย ครั้งหนึ่งก็ควรพอหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆแนะนำประมาณหนึ่งถึงสองครั้งแค่นี้พอค่ะ
อืม
เฮ้ยมันหายบวมจริงๆนะหนึ่งระดับ หรือคิดไปเอง
มันยังบวมอยู่ค่ะแต่เราอาจจะมองไม่ค่อยออกเฉย
เฮ้ย ตัดใหม่หน้าจมูก
ๆอ่าเจ็บนิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ
โอ้ตื่นเต้น
เดี๋ยวจะตัดไหมข้างหน้าจมูกให้นะคะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างอะ บวมใช่ไหม
สวยแต่บวม
แล้วตรงนี้คือบวมด้วยใช่ไหมตรงเนี้ย
บวมหมดเลยค่ะ
บวมหมดเลยเนาะเออเพราะว่าดูอ้วนๆตรงเนี้ย
So far
I don't know
so far so good
รู้สึกแบบแปลกๆกับจมูกตัวเองอยู่นะคะแต่มีคนเตือนมาแล้วว่าประมาณหนึ่งเดือนเนี้ยเราจะมีความงงๆกับจมูกตัวเองว่านี่คือจมูกกูหรอหรือว่า มันแบบยังไม่ลงแบบ
หันข้างนู้นดิ
มันยังไม่ลงลงตัวเต็มที่อ่ะเพราะมันยังบวมอยู่
เออเฮ้ยก็ส ใช่
อันนี้คือยังบวมอยู่เยอะเลยเขาบอกเฮ้ยยังรู้สึกแปลกๆว่ะ
<laughs>
แปลกนะ
ก็คือไหนเห็นอะไรที่มีเงา มีกระจก ก็คือส่องทุกอย่าง
อัปเดตจมูกของปอนะคะวันนี้คือหลังจากถอดเฝือกแล้วปอไปเดินแถวไปเดินแถวฮงแดมาอีกสองหมื่นเก้า ขำอ่ะเดินเยอะมากเพราะเราอยากจะให้มันลดบวมเร็วๆเนาะแล้วปอจะชอบเรียกตัวเองว่าวันก่อนปอก็หน้าแบบหน้าเหมือนเอลฟ์บ้างหน้าเหมือนกวางบ้างวันนี้หน้า
น่าเหมือนกระต่ายวันเนี้ย
หน้าเหมือนกระต่ายวันเนี้ย มันยังมี
ใจเย็นๆเธอให้เวลาตัวเองบ้างได้ป่ะล่ะ คือแบบแค่นี้มันก็ดีแล้วสำหรับคนเพิ่งทำจมูกมาหกวันแกหกวันคือสวยแล้วชะนีโอเคสวยเลิศค่ะ
สวยแล้วใช่ทุกคนมีใครคิดว่าพี่ไอด้าหน้าเหมือนลิซ่าบ้างไหนคะมาดูสิมีคนบอกใช่ปอเพิ่งมาเอ๊ะแบบเมื่อวันก่อนว่าคือพี่ไอด้าแบบจริตแบบหน้าตาเหมือนลิซ่าว่ะ
สวย จริตเหรอวะ
ไหนขอขอดูหน้าหน่อยมีใครว่าพี่ไอด้าหน้าเหมือน
เธอตอนนี้ฉันอ้วนป้า
แต่เหมือนจริงๆแบบจริตอะเหมือนเลยอย่าคิดว่าแบบแกะเฟือกมาแล้วจะ in love กับจมูกเราเลยเพราะมันยังบวมอยู่เนอะแต่ปอโชคดีมากๆที่ปอช้ำน้อยทุกคนปอถือว่าช้ำน้อยมากๆเลยแต่ปอจะบอกเพื่อนๆว่าปอเดินเยอะมากพูดได้ไงตั้งแต่ปอทำจมูกมาไม่ได้มีวันไหนที่หยุดนอนอยู่บ้านเลย <laughs> พี่ไอด้าไม่พาปอเดินทุกวันเดินทุกวันจริงคือแบบพอปอผ่าตัดเสร็จใช่ปะปอไปกินข้าวใช่ปะกินข้าวเสร็จไปเดินช้อปปิ้งต่อเลยจ้ะไม่มีพักไม่มีความว่าหยุดพัก กำลังจะได้ล้างหน้าครั้งแรกในรอบหกเจ็ดวันนะ อุ้ย โฟมล้างหน้าตัวโปรดของปอนะ โอ้ ทุกคน fun fact about ปอ saranya นะคะไม่ว่าปอจะกลับบ้านมาเมาขนาดไหนหรือไม่สบายขนาดไหนนะคะปอจะต้อง at least อย่างน้อยคือล้างหน้านะล้างหน้าแปรงฟันแต่ถ้าเกิดแบบหนักมากอาจจะไม่แปรงฟันแต่ล้างหน้าคือต้องมาก่อนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะปอเคยเป็นคนสิวเยอะมากเลยนะแล้วปอ feel แบบมี มีปมอ่ะทุกคน <laughs> มีปมคิดว่าถ้าเกิดว่าปอไม่ล้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยสิวปอจะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ไม่รู้ทำไมจริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะว่าเราดื่มโฮซี่ถูกไหมคะพี่อาดาอยู่ที่นี่วันสุดท้ายนะคะ จะทิ้งปอไปแล้วอะ
สองวันเดี๋ยวเธอก็ตามมา
<laughs> วันนี้คือวันที่เราดูปกติที่สุดแล้วไอ้ยังมูกไหลว่ะตรงนี้นะ
วันนี้สวยจังเลยขอดูหน่อยสิ จบ จบ
หนึ่ง side effect นอกจาก side effect คืออาการของคนที่ทำจมูกมา เราจะน้ำมูกไหลนิดนึงเพราะว่าจมูกมันยังบวมอยู่เนาะ
อืม อืม
ก็เลย
แล้วคือมันรู้สึกค่ะ มันรู้สึกปะวะว่า
มันรู้สึกแต่คือมันเป็นน้ำมูกแบบที่แบบไหลโดยที่แบบ ถ้าเรามานั่งอย่างเงี้ยก็รำคาญไงก็เลยอุดแม่งเลย
อ๋อ มันคือน้ำมูกไม่ใช่เลือด
มันเป็นน้ำมูก
ขอเมาส์ saranya ซื้อกาแฟมา
เหมือนฉายแสงอะตอนเนี้ย
ไม่เคยกินหมดเลย
ฉายแสงแก้บวม
เอามาให้คนอื่นกินตลอด
อะไรวะโดนเมาส์เหรอ เนี่ยเอาอันนี้ออกอ่ะเขายังไม่ให้ออกฮะ
<laughs> เอาออกได้
ออกเลยวะ
เฮ้ย
เขาไม่เอาออกฮะ
เขาบอกเขาเขาบอกว่าถ้ามันหลุดเอง ก็ฮะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ อันนี้จะหลุดเองแล้วเหรอ
ยังอ่ะเรามากินข้าวที่ร้านเกาหลีร้านหนึ่งนะคะ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้คือลายเซ็นดาราเยอะมาก แสดงว่าจะต้องอร่อยนะไปสรุปคือเดินออกนะคะ <laughs> คือเพราะเมนูเขามีเลือกให้เลือกไม่เยอะเลยน้อยมากก็เลย ไม่ตรงกับตามไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ คนบ้าก็บ้าซื้อกันตามนะคะ เก็บทุกร้าน แม่กูโดนอีกแล้ว แม่กูโดนอีกแล้ว <laughs> แม่ตัดทุกร้านนะแม่อีมาจบกันที่ Cat Cafe นะคะ ดูน้องตัวนี้น่ารักมากเลยตัวนี้แบบขาเล็กมากต้องเห็นตอนน้องยืนเนาะคือขาสั้นมากโอ้ยน่ารักมันคือพันธุ์อะไรอ่ะพันธุ์อะไรถึงแบบขาสั้นอย่างนั้น
มันเป็น disorder
เป็นดิฉันว่าจะลองไปนอนที่โซฟาจะดูว่า อีน้องตัวนี้ น้องตัวนี้จะรักกันและตามกันมาหรือเปล่า น้องไม่ยอมมาหาไม่ตามมาหลับแล้วอะปอไม่ได้เป็นคนพิเศษขนาดนั้นสำหรับน้องแมวตัวนี้นะคะ เราสำคัญตัวเองผิดไปว่าเขาจะตามเรามา สุดท้ายก็คือไม่ตามมา ไปแล้วนะ รักอยู่ตัวเดียวนะคะ ลูกชายบ๊ายบายให้รักตัวอื่นรักตัวเดียว เราอยู่ในร้านสติกเกอร์นะคะ มาเกาหลีจะต้องมาถ่ายสติกเกอร์
คือถ้ามา อุ้ยหมันไส้ก็ถ้ามั่นใจว่าสวยเออ
หมันไส้ เกิดแม่ใจมีผัวหล่ออ่ะ ก็มาแปะซะ
แกคู่นี้มั่นมากเลย มีทั้งข้างในข้างนอกด้วย
เราไม่ได้ว่ะไปทำอะไรมาทำอะไรมาทำไมมีช้ำๆไปทำอะไร
นี่มันอาการ บ้าทำเอาเทล่า เอาเทล่า
ขอรีวิวอาเทระที่นี่หน่อยเป็นไง
แต่เขาทายนี่นะ เขาทายาชาให้
ราคาเท่าไหร่โดนไป
สองหมื่นสองสี่ร้อยช็อต
ที่ไทยเท่าไหร่
หน้าสามหมื่นห้า
ที่นี่คือแบบราคาดีกว่าครึ่งหนึ่งอะ
แมว
จมูกกูจะแหกขำแรงไม่ได้
ขอโทษ ถ้าแมว
ไอ้เหี้ยจมูกจะแหกเจ็บแล้วเนี่ย เจ็บจมูกอะ
โทษค่ะขอ
เย้ได้มาแล้ว so cute ยายดาจะไปแล้วนะอุ้ย
ใช่
ไหนเรียกกำลังพูดกันเมื่อกี้ว่ารอบนี้เราไปอะไรกันมาได้บ้างนะ
อีแทวอนสองรอบซินซาสองรอบกาโลสกิลสองรอบไงก็อันเดียวกันนั่นแหละแล้วก็
อ่า กลางนำนับไม่ถ้วน
กลางนำคือทุกวันไม่มีวันไหนไม่เดินกลางนำ
bye bye เรามีปัญหา กันเล็กน้อยนะคะ เอาจริงปัญหาก็ไม่ค่อยเล็กน้อยอะทุกคน เออ กระเป๋าใส่ไม่พออะ <laughs> ปอก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มเยอะขนาดนั้นด้วยฟิของเราวันนี้ซื้อที่เกาหลีหมดเลยนะ <laughs> ไม่มีคนไหนที่เอามาจากซิดนีย์มันไม่พอ หรือเพราะแจ็คเก็ตเลยต้องทิ้ง นี่ก็ทิ้งไว้บ้างนะ ต้องยอมเสียสละเหรอจริงๆจะต้อง check out ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะ แต่ปอลงไปถามเขาว่า check out late check out หรือเปล่า ที่โรงแรมนี้ขอ late check out ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยาก late check out ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ชั่วโมงละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วอนค่ะปอจ่ายเพิ่มไป สอง ชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้ฉัน I don't know what the fuck to do in my life จะต้องไปซื้อกระเป๋าเพิ่มนะ แล้ววันนี้ตอนบ่ายโมงนะคะ ปอมีนัดกับคุณหมอที่บาโดมากินะ ตัดไหมในจมูกของปอนะทุกคน แล้วก็ที่หลังหูเนาะ เอาถ้าเกิดคนไหนมาเกาหลีแล้วช็อปหนักเกินไปนะคะ มาที่ไดโซะนะ เป็นแบบกระเป๋ากระสอบเลิศมาก โอ้ย โล่งมากทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะตาย นี่คือความใหญ่เปรียบเทียบกับตัวปอ เลิศ ขอบคุณน้องเทมมี่นะคะ บอกปอมาแล้วปอแบบโล่งมากตอนแรกว่าเฮียจะทำไงดีวะจะทำไงดีวะ Bye my Korean home นะคะ รอบนี้ปอมาเกาหลีปอแบบรู้สึกว่าที่นี่คือแบบ แบบเป็นอีกบ้านไม่ใช่บ้านของปอแต่คือเหมือนกับมันเหมือนพอปอมานานกว่าหนึ่งอาทิตย์แต่ปออยู่มาสองอาทิตย์ใช่ไหมคะ มันเหมือนทำให้ปอแบบเฮ้ยเหมือนหรือกูอยู่ที่นี่วะเริ่มสับสนอีกแล้วทุกครั้งที่ไปเมืองใหม่ๆนานๆอยากจะเฮ้ยหรือกูจะย้ายมาอยู่ที่นี่ดีวะอะไรเงี้ย tips ของคนที่มาเกาหลีนะคะ เอากระเป๋า extra มาด้วยนะ หรือว่ามาซื้ออย่างปอก็ได้เอาจริงๆอันนี้คือไม่แพงเลยประมาณ ห้าพัน วอนแบบไม่ถึง สามร้อยอ่ะ เออมาซื้อที่นี่เอาไดโซนะทุกคนไดโซโอเคพอถึงโรงพยาบาลกำลังจะมาเจอคุณหมอกันแล้วนะคะ
เจ็บนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตัดในจมูกให้นะคะ ถ้าเจ็บห้ามสะบัดหน้านะคะ ยกมือบอกหนิงได้เนาะ
คนนี่คือก่อน ที่เราจะทำนะ
ชัดมากค่ะคุณปอ
ข้างหน้าไม่ค่อยแต่ข้างๆนี่คือแบบ ได้เลย
อืม
우리 귀 뒤에는 간혹 흉터가 커지시는 분들도 있어서 흉터 관리해 주시는 게 좋거든요.
หลังหูอะค่ะ มันจะมีบางท่านที่เขาแบบเป็นแผลเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นหรือเปล่าเนาะ ฉะนั้นหลังจากนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราให้สะเก็ดอะไรหายหมดแล้วก็เริ่มทาครีมดูรอยแผลเป็นได้เลยค่ะ
อืม
음, 흉 터 연고를 그래도 한 육 개월.
อืม
มีอะไรสงสัยอยากถามคุณหมอเพิ่มเติมไหมคะ
อืมไม่ไม่มีหรอกคุณหมอชอบไหม
คือว่าจะมีโพ마음에 드세요
아, 네네, 모양 너무 예뻐요.
<laughs> คุณบอกว่าสวยมากคุณหมอชอบ
ใช่
네, 알겠습니 다.
Happy.
ค่ะ
아, 아무래도 있어요. 특히 코끝 같은 경우는 조금 더 슬림해지거든요. 그래서 경과 보시면 돼요.
คุณหมอว่าแน่นอนค่ะ ยิ่งตรงเฉพาะตรงช่วงปลายจมูกและช่วงปีกจมูกมันจะ slim กว่านี้แน่นอนค่ะยังเป็นอยู่ใน
อืม
네,네.
ช่วงบวมอยู่เนาะ
For landing, so please return to your allocated seat. If you can't find your electronic devices, it's important you don't move your